นิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏนัง พระลัง
อันนี้เขาเรียกไข่อะไรนะครับ
ไข่ปาล์ม
ไข่
ปาล์มใบตอง ปิ้งใบตอง
ไข่ใบตองห่อใบตอง
กลายเป็นแม่น้ำโขงไปแล้ว
สวัสดีครับ อยู่กับพวกเรา Hello-วันเที่ยวนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบิน เชียงใหม่ เรามาถึงเชียงใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะ ไปไหนต่อ เดี๋ยวคอยติดตามชมดูนะครับ ตอนนี้รอรถมอเตอร์ไซค์ที่เราเช่าอยู่นะครับ เดี๋ยวเขาจะมาส่ง ไปกันครับ ไป ตอนนี้เราได้รถเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ เชียงใหม่ ทริปเชียงใหม่ทริปนี้ก็คือคันนี้ทั้งทริปเลยครับผม ทั้งทริปเลยใช้คันนี้
น้องแดงแรงฤทธิ์
น้องแดงแรงฤทธิ์
Wow. Okay.
ร้านก็บริการดีนะครับ ก็คือมา รับมาส่งที่สนามบินเลย เดี๋ยวยังไงก็ไปกันเลยครับ ตอนนี้เราออกจากสนามบินนะครับ แล้วก็เลี้ยวขวาออกมาจะมีปั๊มน้ำมัน ตอนนี้เราจะไป หมู่บ้านแม่กำปองนะครับ แล้วก็ ไม่รู้ระหว่างทางจะมีอะไรแบบ ให้แวะเที่ยวหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็อาจจะไปเจอกันที่ หมู่บ้านแม่กำปองเลยนะครับ ไปกันครับ ลุย ระหว่างทางไปแม่กำปองเราตอนนี้เราแวะกันที่ น้ำพุร้อน น้ำพุร้อนอะไรนะ
สันกำแพง
น้ำพุร้อนสันกำแพงนะครับ
เฮาอยู่กันตี้น้ำพุฮ้อนสันกำแพง
ค่าเข้าคนละ
จังหวัดเจียงใหม่
40 บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่ามันเป็นยังไง แล้วหลังจาก น้ำพุร้อนนี้ไปแม่กำปองก็ประมาณอีก 20 กิโล ไม่ไกลครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามันเป็นยังไง นี่คือ เวลาของการต้มไข่นะครับ ว่ากี่นาทีจะได้แบบ ไข่ลวกไข่ยางมะตูมไข่สุกเนี่ยกี่นาทีนะครับเขาจะมีบอก นี่ ตรงนี้เขาไว้ให้แช่ได้นะครับ อุณหภูมิตอนนี้ 46นี่ก็แช่อยู่พี่เขาแช่อยู่ นี่จุดนี้ 50 ถึง 55 องศา น่าจะร้อนเลยแหละ
ตรงนี้ค่ะ
อ๋อ ดูควันนะควันออกเลย อันนี้เขาต้มไข่กันมีไข่นกกระทา อันนี้ไข่ไก่ เดือดปุดๆ อันนี้แบบ เหมือนแบบน้ำผุดขึ้นนะครับ โอ้สูงมาก ห้ามเข้าด้วยนะครับอันตราย ไม่ได้อยู่ริมเขาด้วยครับนี่มีเขาด้วย ก็มีอยู่แค่นี้เองนะครับ มันก็เป็นความเขาเรียกอะไร ความมหัศจรรย์ของธรรมชาตินะ ที่ได้เกิดขึ้น
สวัสดีเจ้า
ตอนนี้เราเข้าที่พักหลังจากที่เราเข้าที่พักแล้วก็ พักเก็บของอะไรนิดหน่อยตอนนี้เรา ก็มาเที่ยวชมความงามของ หมู่บ้านแม่กำปองครับแต่ว่าที่แรกเลยตอนนี้เราจะมาเดินดูน้ำตก ฝนตกด้วยครับหลังจากที่ว่าเราเข้าที่พักฝนก็ตกเลยทีเนี้ย ก็เลยจะมาเดินดูธรรมชาติน้ำตกของน้ำตกแม่กำปองครับไปเดี๋ยวเราพาไปชมกัน นี่ครับ ทางเดินมาจากตรงนี้จากที่พักแป๊บเดียวเองครับ ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกแล้วนะครับ ใหญ่เหมือนกันนะครับ มันมีจุดขึ้นข้างบนอีกนะครับ ไป ก็ต้องปฏิบัติตามป้ายด้วยนะครับระวังลื่น เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบน ไม่รู้ว่าข้างบนมีอะไร
ข้างบนมีน้ำตก
น้ำตก ไป ลองดูครับ น่าจะเป็นต้นน้ำนะ นี่ครับจากที่เราขึ้นมาเมื่อกี้ สูงเหมือนกันนะ แฉะด้วยอ๋อ ข้างบนน้ำตกจะใหญ่กว่าครับ มี5ชั้น2ชั้นก็พอแล้วมั้ง
จะรีวิวไม่ต้องไปให้สุด
ตอนเหนื่อยกันครับ ข้างบนน่าจะเป็นต้นน้ำนะครับ ยังสูงได้อีกครับแต่ว่า พาเพื่อนๆมาดูได้ประมาณนี้ครับมันน่าจะเหมือนกันนะครับ เป็นชั้นๆอย่างเงี้ยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินชมบรรยากาศ ในหมู่บ้านครับ ได้ครับได้ฟิลเลย ถ้าใครมาที่ แม่กำปองก็ มีเวลาก็ขึ้นไปข้างบนได้นะครับ ไปชมน้ำตก เดี๋ยววาร์ปกันไปที่หมู่บ้านเลยครับ อยู่ที่ระเบียงวิวนะครับ เป็นร้านคาเฟ่แล้วก็เป็นที่พักด้วยครับ
ใช่ไหม
หมู่บ้านแม่กำปองก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่กลางหุบเขานะครับบรรยากาศก็ดีนะครับบ้านส่วนมากจะเป็นบ้านเหมือนกับบ้านไม้
อุ้ยมีกล้วยทอด อ๋อนี่ไงซอยบ้านเรา
เอาเหรอ
เออ
นี่เราจะอยู่ตรงนี้นะครับบ้านชมวิวจะไปทางนี้
ใช่
แต่ร้านข้างหน้ามีร้านกาแฟ เดี๋ยวเราเดินถ่ายรูปเล่นในหมู่บ้านกันครับ
มีวันนี้ขายกาแฟได้เงินกาแฟนี่ น่าทานจังเลย
ส่วนมากจะเป็น คาเฟ่ คาเฟ่เยอะครับ ที่พักก็คือ จะเป็นแนว โฮมสเตย์ครับ น่าจะเอาบ้านแบบมาทำเป็นโฮมสเตย์สวยอย่างเงี้ยครับแต่ละที่
บ้านปอหลวงแม่หลวง
มันจะมี ลำธารไหลผ่านกลางหมู่บ้านนะครับเป็นลำธารเล็กๆก็ลำธารจากน้ำตกที่เราไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็จะมีโฮมสเตย์อยู่ริมลำธาร มีเยอะมากครับโฮมสเตย์ที่นี่ ไปเดี๋ยวเราเดินดูกันเรื่อยๆครับ
บ้านนี้สวย อยากได้ปลูกบ้าน
นี่ครับหมู่บ้านก็จะเป็นแบบนี้ครับคือกลางเขามีเขาอยู่นี่ครับเหมือนกับถนนก็กลางภูเขาอะไรอย่างเงี้ยครับดู ข้างหลังครับ เขา ล้อมรอบไปหมดเลยครับ
วัดละ ถึงวัดที่พระเพิ่น
อ๋อ
ถึงวัดที่คนของมาทำเยอะๆ
เดี๋ยวเราไปไหว้พระ ที่วัดกันหน่อยนะครับ
วัดละแม่ ศาลาบำเพ็ญประโยชน์ เฮ้ยลูกอะไรลำไย ลำไยเต็มต้นเลย
เป็นวัดที่
มันมาออกแล้วว่ะ
ใครๆมาก็น่าจะต้องมา
ลำไยเธอ
กราบไหว้ครับ
ลำไย
เป็นวัดของหมู่บ้าน
ลำไยที่แต่ลำไยน้อยครับ
แม่กำปอง ด้วยนะ โบสถ์กลางน้ำอยู่ไหนอะ
ข้างล่าง
อ๋อ
อันนี้ศาลา
นี่เป็นโบสถ์ เป็นศาลาไม้ด้วย
เอ๊ะสวยมาก
นะมีโบสถ์กลางน้ำด้วยครับ
ลงไปตังใดเนี่ย
ลงตรงไหนอะ
นี่ไง มาตังเพมาตังเพต่อตังเพลงตังเพเป๊ะ
ไปเดี๋ยวเราไปโบสถ์กลางน้ำกันครับ เสียงน้ำตกจะดังหน่อยนะครับ นี่ครับสวยมากครับ อันนี้น้ำตก แล้วก็นี่ครับโบสถ์ กลางลำธารครับทางไหลของน้ำ เดี๋ยวเรามา ไหว้กันนะครับ ถ่ายแม่กำปอง
อืม
นะครับมาชมบรรยากาศ
ยามเย็น
ในหมู่บ้านยามเย็น
ฝากป้ายาม
มีของขายอยู่ข้างทางนะครับพวกลูกชิ้นไส้อั่วอะไรอย่างเงี้ยครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ครับคนก็จะเยอะๆหน่อย
ถ้าสองก็จะเอาอีก จะได้กินเย็น
นะครับจะเป็นพวก หมูจุ่มก็มีนะครับ
เดี๋ยวเราก็กินไปเลยก็ได้นะพี่หมูจุ่ม
ใช่
ชุดละ199 บาท
ใช่ นะครับ ร้านค้าเยอะแยะเลย นี่ มีร้านขาย โปสการ์ดด้วยครับแล้วก็ส่งได้ตู้ไปรษณีย์ที่นี่เลย
เราก็ยังจะเห็นลำธารที่ไหลผ่านในหมู่บ้านอยู่ ในหมู่บ้านที่มีลำธารอยู่ แล้ว เอาดูงาม
นี่ครับโอ้ตรงนี้สวยจังเลย
เนาะ
ดินประดับดอย
ดินประดับดอยบ้านพักก็เฮ้ยบ้านพัก
น่าจะเป็นบ้านพัก เต็มค่ะ
เต็มเลยแต่ตอนนี้ว่าอยู่ในตลาดเนี่ย
นี่ก็เป็นบ้านพักเหมือนกัน
น่าจะร้าน น้ำไม่ขายหรอก
เนี่ยของกินเพียบเลย
นี่ไส้อั่ว เชียงใหม่ก็ต้องมาชิมไส้อั่ว
เที่ยวห่อๆนั้นคืออะไร
คือ มีแผง ย่าง
แต่บรรยากาศเย็นมากเลยครับ คือเย็นสบายอะ สวยยังไงทีนี้ เดี๋ยวว่าเมื่อตอนเดี๋ยวตอนเช้าว่าจะ ตื่นมาอีกครั้งหนึ่ง จะมาถ่ายไม่รู้จะเจอคนเยอะเหมือนเดิมหรือเปล่า แต่คนน่าจะเยอะเลยเพราะคนพักที่นี่เยอะมากครับแต่ไม่รู้ว่าจะตื่นเช้ากันมาหรือเปล่าเราเองก็ไม่รู้จะตื่นเช้าได้หรือเปล่า เช่ามอไซค์มานะครับแต่ว่าไม่ได้ขับ
เดิน
มา
เราก็เล็กๆอยู่
ที่หมู่บ้านก็คือจอดไว้ที่
แต่ว่าลำโพงเยอะมาก
ที่พักเลยครับ เพราะว่าเดินเอาดีกว่าเพราะว่ามันเป็น แบบทางคนเดิน คนเดินเยอะแล้วก็ คนเดินส่วนมากครับเลยแบบไม่อยากขับมอไซค์
อ้าวมีมาไม่ใช่อีกแพงเนี่ย
เดี๋ยวขับมอไซค์ก็ จราจรจะแออัดสักหน่อย ผมว่าเดินถ่ายรูปเอาครับสนุกดี
เดินเล่นๆแบบชมธรรมชาติแล้วก็ซึมซับ
ใช่
บรรยากาศอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วอ่ะ
มันมีแต่ข้างทางก็มีแต่ป่า ภูเขา
มันคือธรรมชาติล้วนๆไงมันยังไม่ได้ผ่านการ
เออ สะพานแขวนครับ ปิดแล้วเข้าไม่ได้
ดูอ่ะ
ใช่เพราะถ้ามืดมันก็น่าจะอันตราย ข้างล่างมี
ผักเหลียง
ไม่ข้างล่างมีแบบ ที่นั่งชิลด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ใช่ใช่
โอ้ยแต่ว่าสะพานแขวนสวยนะเนี่ย ดูครับบรรยากาศ เนี่ยครับเขาดูดิ ที่พักอะไรก็อยู่แบบกลางเขา ข้างล่างลำธาร
ฟังเสียงน้ำลำธารอ่ะคือแบบเสียงดังมาก
แล้วก็บ้านพัก ภูเขาด้านหลัง สวยครับสวย บรรยากาศอากาศดีครับ เดี๋ยวเราน่าจะหาของกินเย็นเนี่ยเนาะแล้วก็ กลับที่พัก เย็นนี้เรามากินข้าวซอยกันนะครับเย็นอะไรนะลำนอ ข้าวซอยไก่ นะครับอยู่ริมทางเนี่ยแหละครับ นี่ครับ บรรยากาศ ในร้านครับ ยังไม่เคยกินข้าวซอยเลย เดี๋ยวลองดู นี่คือข้าวซอยนะครับ
โอ้ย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 
ครั้งแรกครับ เหมือนก๋วยเตี๋ยวนะ อันนี้เขาเรียกไข่อะไรนะครับ
ไข่ปาล์ม
ไข่
ไข่ปาล์มใบตอง ปิ้งใบตอง
ไข่ใบตองห่อใบตอง
กลายเป็นแม่น้ำโขงไปแล้ว
ใบตองย่าง
<laughs> เก็บนะใส่ซอสอย่างเยอะเลย
อ้าว ทำไมใส่เยอะขนาดนั้น
เอามันมือมัน
เป็นแม่น้ำโขงแล้วเนี่ย
มันเค็มนะเนี่ย
เออเป็น
เทออกกัน
เอ้ยแต่มันเตอะ
เอาให้มันลงข้างล่าง
เออเดี๋ยวมันจะซึมกันไปหากัน
โอ้ย ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 6:30ครับ อากาศ เย็นมากครับ
แต่ไม่มีโดนหรอก
ผมเมื่อกี้ดูในโทรศัพท์มันประมาณ22องศาครับ เดี๋ยวนะ 1 2 1 2ไป
น้องหมา โอเค
ให้ดูบรรยากาศตอนเช้า
นี่คือ พี่ๆน้องๆทุกคนได้หันบรรยากาศตอนเจ้า
ก่อนจะกลับ
บรรยากาศตอนเจ้ากันจะปีกละเจ้า ตอนเจ้าที่แม่กำปอง อากาศสดชื่นขนาด บรรยากาศก็เป็นจะอี้เนี่ยนี่ คนมากันแต่เจ้าเลย บรรยากาศดีตึงวัน
วันหยุดคนเยอะมาก
วันนี้เป็นวันอาทิตย์ วันอาทิตย์คนเยอะคนจะนักหน่อย นี่มีข้าวจีต้อยนี่ข้าวจี บรรยากาศตอนเจ้า นี่ อากาศเย็นสบาย ที่นี่อากาศดีตึงวัน มาตอนใดก็สบาย
เฉลี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะ20 อง 22 องศานะ
ใช่ ประมาณ20เอ้ยประมาณ
ต่ำกว่า 25ง่ายอ่ะ
22 ประมาณ22 23องศา
ยิ่งกลางคืนยิ่ง
นี่บรรยากาศ
นี่
ตอนกลางคืนก็จะหนาวหนักเข้าไปอีก บรรยากาศอากาศดีเจ้า ไผว่าง
สำหรับแม่กำปองในทริปนี้ก็ สนุกดีครับ ธรรมชาติดีที่หมู่บ้านนะครับ
ผู้คนก็ใจดีนะ
แล้วก็ผู้คนก็ใจดีทาง บ้านพักที่ป้าเขาดูแลก็ ใจดีเอาใจใส่มากครับแล้วก็ธรรมชาติที่นี่ก็
ธรรมชาติก็ดีมากๆเลย
ยังสมบูรณ์อยู่ครับมีภูเขามีน้ำตกมีลำธารครับ แล้วก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนมานะครับถ้ามาเชียงใหม่ก็ ที่นี่ ก็เป็นที่อีกจุดหนึ่งสำหรับแบบสายธรรมชาติเนาะจะเป็นหมู่บ้านที่เป็นแบบไม้ซะส่วนมาก
แล้วก็เป็นหิมะที่
เป็น สำหรับวันนี้ที่แม่กำปองก็ น่าจะจบ
ก่อนนะคะ
แค่นี้นะครับแล้วก็เดี๋ยว ติดตามชมต่อไปว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อนะครับเพราะเรายังอยู่ที่เชียงใหม่อยู่เลยนะครับ โอเคครับ
สวัสดีค่ะ